ขอขอบคุณคุณทักษิณจิติวานิชนะครับประธานบริษัทไอมาเน่ไทยแลนด์จำกัดนะครับสำหรับความเป็นมาของการจัดการแข่งขันไอมาเน่ฟุตซอลเฟสติวัล 2025 ที่ต้องบอกว่าใช้เวลาในการจัดนะน้องต้นเป็นเวลากว่า 5 เดือนเต็ม
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่พัฒนาระบบเยาวชนนะครับ ชนะเลิศอันดับที่ 1 ครับโรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัย ขึ้นรับเหรียญนะครับใบประกาศนียบัตร นี่ครับ13 ปีครับแหมรูปร่างสูงใหญ่ครับผู้รักษาประตู ก็ถือว่าเป็น ทีมดังอยู่แล้วนะครับนนทบุรีวิทยาลัย มีทีมฟุตซอลลีกด้วยนะครับสำหรับนนทบุรี เดี๋ยวต่อจากรุ่นของอายุไม่เกิน 13 ปีก็จะเป็นรุ่นอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ แล้วก็รุ่นสุดท้าย อายุไม่เกิน 18 ปี
และหลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะมี มอบรางวัล ผู้เล่นยอดเยี่ยมอีกนะครับ
แต่ว่าจะเป็น best 5 นะครับ
ครับ
5 คนยอดเยี่ยมในแต่ละรุ่นนะครับ
รวมถึงโค้ชผู้ฝึกสอน ก็จะได้รับรางวัลเช่นกันนะครับ
นี่ครับบรรดาสตาฟโค้ชอาจารย์ของนนทบุรีวิทยาลัยนะครับ
และนี่ครับ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยครับก็จะขึ้นมารับ ถ้วยพระตราสัญลักษณ์โครงการครับ นี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับทีมแชมป์ด้วยครับนนทบุรีวิทยาลัยครับ
นี่ครับแชมป์ในรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีครับ โรงเรียนนนทบุรีวิทยาลัยนะครับ